ชานมไข่มุกร้านนี้อร่อยเนาะ
อืมใช่
เรามาเตะฟุตบอลกันไหม
แต่เราไม่ได้เบิกฟุตบอลมานะ
นี่ไง เราใช้แก้วน้ำเป็นฟุตบอลก็ได้
อืม สวัสดีนะ
เราไปกินน้ำกันไหม
ปาไปกินน้ำกัน
นี่ พวกหล่อนทำไมไม่เก็บขยะยะ ไม่ยังขี้เกียจเก็บ เธอก็เก็บเองสิ
พวกเธอรู้ไหม ชานมหนึ่งแก้วจะเกิดขยะกี่ชิ้น
ไม่รู้
เก็บนับสิ
อ่ะเดี๋ยวนะ
หนึ่งเอาน้ำมาก่อน สอง สาม สี่ ห้า
มีห้า
ห้าชิ้น